ผมชอบพี่จริงๆนะ เมื่อไหร่พี่จะรับคำขอเป็นแฟนจากผมสักทีอะ
เด็กๆแบบนายเนี่ยนะ จะมาชอบผู้หญิงแก่กว่า
ตอนนี้ฉันอยากหยุดเวลาไว้ที่นี่ ตรงนี้ กับคนนี้เท่านั้น
Happy Ending มากๆนะคะ จบเรียบร้อยแล้วสำหรับซีรีส์หารักด้วยใจเธอเดินทางมาถึง อี พี สุดท้ายแล้ว ต้องบอกว่ามาตามคำสัญญานะคะ ดูใส่ชุดนอนเลยทุกคน มาตามคำสัญญาที่แอดบอกว่าเดี๋ยวถ้าซีรีส์จบแล้วแอดจะรีวิว recap ในมุมของแอด แต่ว่าสารภาพนะทุกคนว่ารักไก่สรุปแล้วแอดดูถึง อี พี ที่สิบเอ็ด ช่วงที่เขาแบบขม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 ปีเลยแล้วก็ดูไม่ทัน ก็เลยกระโดดมาดู อี พี สุดท้ายเลยทุกคน ขออนุญาตลักไก่นะคะ ขอกระโดดข้ามความขมหน่อย เป็นคนชอบอะไรหวานๆ ไม่ได้ชอบความขม ต้องบอกว่า ฟินจิ้นจิกหมอนมากๆกับ อี พี สุดท้ายทุกคนถ้าจะให้แอดบอกในมุมของแอดนะคะ สำหรับซีรีส์เรื่องนี้ ความที่แบบว่าเหมือนจาก original มันแบบหลายตอนมากแล้วมาบีบเหลือแค่สิบหก มันอาจจะมีความแบบว่าช่วงที่ขมๆอ่ะทุกคนช่วงที่เขาเริ่มเข้าขมๆน่ะอาจจะทำให้เรารู้สึกว่าแบบบางครั้งอ่ะเราดูแล้วเราเรารู้สึกว่า เอ๊ะทำไมพี่หยินถึงทำแบบนั้นทำไมพี่หยินถึงทำแบบนี้มันดูแบบมันดูไม่สมเหตุสมผลมันยังมีความแบบอะไรอยู่อย่างเงี้ย แต่ใดๆคือ อี พี สุดท้ายก็ถือว่าเคลียร์ชัดทุกอย่างคือแบบพระเอกในดวงใจของแอดนะคะ ก็คือคุณเร คุณเร คุณช่างเป็นพระเอกจริงๆ ถ้าไม่ได้คุณเรเนี่ย เชนกับหยินเนี่ย จะตกลงจะได้ลงเอยกันไหมเออทุกคนหลังจากที่แอดดูมาจนถึง อี พี ที่สิบเอ็ด แล้วก็กระโดดมาดู อี พี ที่สิบหก เลย ต้องบอกว่าความรู้สึกคือ ดูไปดูมากลายเป็น กลายเป็นเหมือนแอดไม่ได้ดูซีรีส์แล้วอะเหมือนดูชีวิตของคุณแอฟทักษอรกับนนกุลจริงๆ มันเหมือนซีรีส์เรื่องนี้ based on true story หรอ มันมันกลายเป็นซีรีส์เรื่องนี้เหมือนทำมาจากชีวิตแอฟกับนนกุลเหมือนแบบเส้นเรื่องเป็นเป็นเรื่องระหว่างแอฟกับนนแล้วเอามาแบบว่าตีความเพิ่มตัวละครเข้าไป กลายเป็นความรู้สึกเป็นประมาณนั้นน่ะทุกคน ไม่รู้ว่าเพื่อนๆเหมือนแอดไหม แต่แอดเป็นอย่างนั้นจริงๆ เนี่ยคือแบบมานั่ง recap ให้เพื่อนๆมานั่งมานั่งรีวิวความรู้สึก คือดูไปดูมาตอนแรกๆแอดก็ดูเป็นแบบ เป็นพี่หยินกับน้องเชนอยู่ พอดูไปดูมายิ่งตอนสุดท้าย อี พี สุดท้ายแล้วก็แบบซีนสุดท้ายที่พี่หยินนะคะ ยืนรอน้องเชนแล้วก็ พี่หยินเป็นคนจู่โจมแบบเข้าไปจุ๊บน้องเชนด้วยซ้ำแล้วก็บอกว่าแบบ ก็คือแบบจากเนี้ยไปก็นะจะอยู่กับคนนี้ตลอดไป แล้วพี่หยินเองนะคะ หรือคุณแอฟเองก็โพสต์ใน ไอ จี แบบ เออพูดพูดถึงว่าพี่หยินกับน้องเชนแต่ แอดกลับรู้สึกว่าอันนี้มันไม่ใช่อ่ะ มันก็คือความรู้สึกของแอฟทักษอรกับนนกุลจริงๆหรือเปล่า เลยกลายเป็นแบบเป็นเรื่องแรกนะคะ เป็นซีรีส์เรื่องแรกที่แอดดูแล้วรู้สึกว่า ไม่ได้ดูซีรีส์ ดูแอฟทักษอรกับนนกุล <laughs> ด้วยความที่แบบเส้นเรื่องมันแบบเส้นเรื่องมันมันมันเหมือนชีวิตเขาสองคนอ่ะ มัน based on true story มาก ก็คือแบบคุณแอฟอ่ะเนาะตั้งแต่เลิกลากับอดีตสามีคุณสงกรานต์มาใช่ไหม ก็แฟนคลับ เอฟ ซี อย่างแอดอย่างหลายๆคนนะก็เฝ้ารอคอยว่าเมื่อไหร่คุณคุณคุณแอฟจะมีแฟนสักทีอยากเห็นแฟนของคุณแอฟ ก็อารมณ์เหมือนพ่อแม่ของหยินเนาะที่แบบคอยจับตาดูว่าเมื่อไหร่หยินจะมีแฟนเมื่อไหร่หยินจะมีแฟนอะไรอย่างเงี้ย ทีนี้ ในชีวิตจริง คุณแอฟก็มีข่าวกับหนุ่มคนนึง ซึ่งแอดก็เป็น เอฟ ซี ของเขาด้วย แล้วก็มามีข่าวกับนนท์ มันก็เลยคล้ายกับตัวละคร พี่เร กับเชน ก็เลยกลายเป็นแบบเออดูละครเรื่องนี้แล้ว ให้ความรู้สึกเหมือนดูชีวิตของคุณแอฟกับนนกุลนั่นเอง อันนี้แอด recap นะคะ ในมุมของแอด สนุกไหมสนุกค่ะทุกคน แล้วก็ happy ดูแล้วแบบ เล่นดี เล่นสมจริง เล่นเป็นคนรักกันจริงๆ อยากรู้จังเลยว่าฉากสุดท้ายเนี่ย ถ่ายเอาสุดท้ายจริงๆ หรือถ่ายก่อน เพราะแลดูแล้ว มันเป็นฉากที่เหมือนแบบทั้งคู่รักกันแล้วจริงๆอ่ะ มันอารมณ์ประมาณนั้นเลย ซึ่งเหมือนมีแอฟทักษอรก็โพสต์ลงใน ไอ จี นะคะ บอกว่า หนึ่ง รูปจากมือถือเชนที่ถ่ายพี่หยินในฉากสุดท้าย คือรูปเนี้ยที่นนกุลถ่ายคือแอดชอบแบบ ชอบ feel มากคือแอฟทักษอรสวยมากอะเออสวยมาก สอง อันนี้คือฉากเบื้องหลัง สาม จบบริจบบริบูรณ์ในช็อตที่ชอบ ก็เห็นใช่ไหมคะช็อตที่ชอบ โผเข้าจุ๊บเลยนะคะ พี่หยินโผเข้ากอด โผเข้าจุ๊บแล้วก็บอกว่า จากนี้วินาทีนี้วินาทีนี้จะอยู่กับผู้ชายคนนี้ตลอดไป แอดเลยรู้สึกว่าอันนี้ผมมีแอฟทักษอรโพสต์เนี่ย ความรู้สึกเหมือนแบบ ใช้พี่หยินเป็นตัวแทนหรือเปล่า จริงๆแล้วอ่ะ อันนี้คือโพสต์จากใจของแอฟทักษอรหรือเปล่า โดยเฉพาะโพสต์สุดท้ายนะคะ ฉันจะไม่ปล่อยนายไปอีกแล้ว พี่หยินกล่าว <laughs> แอฟไม่แอฟไม่ได้รู้สึกว่าอันนี้เป็นพี่หยินกล่าว แอฟรู้สึกว่าอันนี้เป็นคุณแอฟกล่าวไว้ <laughs> หลังจากที่ละครจบความรักของทั้งคู่ก็บอกว่า happy ending เหมือนในละคร เออนะคะ ยังไงวาเลนไทน์นี้ขอให้ ทุกคนนะคะ หารักให้เจอเหมือน แอฟนนนะคะทุกคน โอเค ขอแสดงความยินดีกับ ซีรีส์เรื่องนี้นะคะ ก็เป็นกระแสในเมืองจีนเลย แล้วก็นักแสดงทุกคนก็น่ารักมาก ถึงแม้แอดจะดูถึง อี พี ที่สิบเอ็ด แล้วกระโดดมาถึง อี พี ที่สิบหก ไม่เป็นไร ข้ามช่วงขมๆหน่อยไม่เป็นไร เดี๋ยวยังไงจะไล่ดูให้จบค่ะทุกคน โอเคนะคะ มายินดีให้กับความรักของทั้งคู่นะคะ พี่เชนกับน้องหยิน อ๋อไม่ใช่ พี่หยินกับน้องเชน happy ending แล้ว ในชีวิตจริงวันพรุ่งนี้วาเลนไทน์แท้ๆ ก็ปีแรกที่แอฟนนเขาจะฉลองวันวาเลนไทน์ด้วยกันนะคะ จากนี้ไป ในละคร happy ending ชีวิตจริง ก็มารอดูว่า รักติดจรวดครั้งนี้ เดือนเมษาจะมีข่าวดีเหมือนที่ หมอดูหลายๆสำนักบอกไว้หรือเปล่านะคะ พี่แอฟจะใจอ่อนยอมให้น้องเชน ไม่ใช่ พี่แอฟจะใจอ่อนยอมให้นนกุลเรียกว่าที่รัก หรือเปล่า โอเคค่ะทุกคน เจอกันคลิปหน้านะคะ ยินดีกับความรักที่สวยงามกับทุกๆคนนะคะ พวกเราทุกคนไม่ว่าแอดหรือเพื่อนๆ ทุกคน เหมาะสม ที่จะมีความรักดีๆนะคะ ในชีวิตจริง ไม่ใช่แค่ในละคร เจอกันคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย